ค่ะใช่ค่ะ
ทานได้ทานไม่ได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
พาคุณผู้ชมและคุณอัศดาพรไปติดตามภารกิจของกองพันสุนัขทหารกันบ้างนะครับของกรมการสัตว์ทหารบกซึ่งก็มีการนำร่องฝึกทหารสุนัขนะครับส่งทางอากาศเพื่อเป็นการสนับสนุนภารกิจในการป้องกันประเทศ ติดตามการรายงานจากคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์กันเลยนะครับ
ปัจจุบันมีการใช้สุนัขทหารในการสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารหลากหลายภารกิจ อาทิ การตรวจสารเสพติด การตรวจค้นวัตถุระเบิด ซึ่งได้กระจายกำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันชายแดนทั้ง เจ็ด กองกำลัง และรักษาความปลอดภัยกว่า สองร้อย อัตราทั่วประเทศ และสำหรับการปฏิบัติภารกิจบางครั้ง การเข้าถึงพื้นที่ก็ไม่สามารถเข้าถึงโดยยานพาหนะทำให้ต้องมีการเพิ่มขีดความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่ของชุดสุนัขทหาร โดยการส่งทางอากาศได้แก่การกระโดดร่มของกำลังพลและสุนัขทหาร โดยใช้สายดึงประจำที่ โดยที่กำลังพลและสุนัขทหารมีชุดโดดร่มของตนเองเป็นอิสระต่อกัน ซึ่งประกอบด้วยประจำที่ โดยที่กำลังพลและสุนัขทหารมีชุดโดดร่มของตนเองเป็นอิสระต่อกัน ซึ่งประกอบด้วยผู้บังคับสุนัขทหารและสุนัขทหารกระโดดร่ม โดยใช้สายดึงประจำที่ลงพื้นที่อย่างพื้นที่ปฏิบัติการ
ในการฝึกครั้งนี้เนี่ยเป็นการฝึกโดยที่ สุนัขก็จะมีร่มของเขาเองนะครับผู้บังคับสุนัขมีร่มของเขาเองนะครับโดยใช้ลักษณะของการกระโดดแบบสายดึงประจำที่ นะครับลงมานะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจการเข้าปฏิบัติการในพื้นที่ทางทหารนะครับบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้โดยสะดวก หรือได้โดยวิธีอื่นๆนะเพราะฉะนั้น หนทางปฏิบัติที่เราฝึกอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนทางปฏิบัติหนึ่งในการที่จะเป็นทางเลือกนะครับในการที่จะส่งสุนัขทหารหรือชุดสุนัขทหารเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ครับ
ในการฝึกส่งชุดสุนัขทหารได้นำสุนัขทหารสายพันธุ์อเมริกันเชฟเพิร์ดอายุ สี่ ปีมาทำการฝึกซ้อม โดยแต่ละวันจะมีการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายให้กับสุนัขทหาร โดยใช้แนวทางการฝึกหลักสูตรส่งทางอากาศของกองทัพบก โดยสุนัขทหารจะต้องทำการฝึก อาทิ การไต่แผงสามเหลี่ยม และการฝึกกระโดดลงพื้นที่ ซึ่งมีความสำคัญที่จะฝึกให้สุนัขทหารไม่ได้รับผลกระทบเมื่อลงพื้นที่ภายหลังลงจากอากาศยาน โดยมีการเปิดเสียงเฮลิคอปเตอร์ประกอบนอกจากนั้นยังมีการกระโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุต เพื่อให้สุนัขทหารเกิดความเคยชิน เมื่อต้องปฏิบัติภารกิจส่งสุนัขทหารทางอากาศ ซึ่งผู้บังคับสุนัขทหารจะต้องมีการสวมชุดแต่งร่มให้กับสุนัขก่อนกระโดดร่ม และนี่ก็คือขั้นตอนของการฝึกสุนัขทหาร โดยการกระโดดร่มจากหอประมาณความสูง สามสิบสี่ ฟุตนะคะ เพื่อให้สุนัขทหารนั้นเกิดความคุ้นเคยเมื่อเข้าสู่สถานการณ์จริงค่ะ การฝึกชุดสุนัขทหารเพื่อทดแทนการสูญเสียสุนัขที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ ให้ดำรงการปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเพื่อให้เข้าสู่พื้นที่การปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว ทันเวลา ภายใต้สถานการณ์กดดัน ไม่เลือกวันเวลาสภาพอากาศ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะปฏิบัติหน้าที่ดูแลป้องกันประเทศชาติ สร้างความอบอุ่นให้กับคนไทย และต่อสู้กับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพ มนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
เป็นอีกหนึ่งความสามารถของสุนัขนะคะที่เข้ามาใช่ค่ะที่เข้ามาช่วยในกองทัพค่ะช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่
ครับ ต้องชื่นชมฮะ ครับ